สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ 15 มกราคม 2567 นะครับสำหรับลาวสตาร์นี้ก็จะมีทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิง เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับเราก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับ เมื่อวานนี้เริ่มเดินแล้วนะเมื่อวานนี้หลังจากที่หลุดมา4วันพร้อมๆกัน วันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ทำใจไว้ก่อนนะวันนี้นะ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปก่อนก็ได้นะครับประมาณนี้นะ ให้มันเดินนิ่งๆก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่นะครับ แต่ถ้าใครชนใครชอบใครอะไรก็ จะจัดก็จัดได้นะครับขอให้ชนขอให้ชอบตามที่คิดไว้นะครับเผื่อดวงดีมีโชคนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ เราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้ มีอะไรบ้างนะครับ เด่นนะครับวันนี้นะเด่นนะครับ012นะครับ เน้นที่1กับ2นะครับ ลอง0นะครับ1 4 1 5 1 6 1 7 1 8นะครับ2 4 2 5 2 6 2 7 2 8นะครับ ส่วน0พิจารณาดูนะครับส่วนชอบไปจัดนะ ส่วนชุดวินนะครับวินนะครับ วินนะ1 2 4 6 7 5 6 7นะครับ1 2 4 5 6 7นะครับวินนะครับ ตานี้เราก็มาดูตัวเน้นนะครับตัวเน้นนะ ตัวเน้นนะครับเน้นที่012นะครับ เน้นที่1กับ2นะครับ1กับ2นะครับ ครับ ส่วนทางนี้ ขอเน้นที่15กับ16นะครับ25 26นะครับประมาณนี้ถ้า0มาก็05 06นะครับส่วนสายวินใครชอบวินก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ ครับ ขอเน้นที่51 15นะครับ16 61นะครับ25นะครับ52นะครับ62 26นะครับตามนี้นะครับ ส่วนสายรูดนี่ ก็1กับ2นะครับ1กับ2นะ ขอเน้นที่1นะครับติด1ไว้นะครับติด1ไว้นะครับตามนี้นะครับ15ส่วนอันนี้คือตัวรองนะตัวรองนะครับตามนี้เลยนะครับ1กับ2นะครับ ใครชอบค่อยจัดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องมา ฝืนนะครับใครโอ้ไม่เข้าหรอกก็จบแล้วก็ เปิดหนีไปเลยอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็ไม่ต้องดูนะครับ พอผลมันออกมาก็ไม่ต้องกลับมาดูอีกก็ได้นะครับประมาณนี้นะมันจะเข้าไม่เข้าก็ช่างมัน ไม่ต้องมาสนใจนะครับ ทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองสบายใจนะครับจัดไปเลยนะครับ อย่าฝืนใจตัวเองนะครับมันจะมีความ ทุกข์ตลอดชีวิตนะเราต้องหาวิธี ให้เราพ้นทุกข์นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนชอบใครจัดไม่ชวนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ครับตามนี้นะครับ ครับ ชอบส่วนตัวก็คือ1516นะครับประมาณนี้1นะครับประมาณนี้นะครับ ลาวสตาร์นะครับตามนี้เลยนะครับ ครับ มันก็จะมีอยู่สอง หน่วยสองวิธีก็คือรูดกับวิ่งเท่านั้นแหละในรูดกับวิ่งนะครับรูดกับวิ่งนะครับส่วนเจาะนี่ก็ตามนี้นะครับเด่นนะครับ ยังไงก็ขอให้มี1ติดไว้นะครับถ้าเกิดใครอยาก จัดอะไรนะครับประมาณนี้นะครับมาลุ้นๆกันดูนะครับตัวเลขมันมีเข้ามีหลุดนะ นะครับประมาณนี้ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางก็ตามนี้นะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆๆครับ สวัสดีครับ